สวัสดีค่ะเจี๊ยบเจออโต้นะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบอยู่ในออฟฟิศนะคะ วันนี้มาดูเรื่องเอกสารรถแต่ละคันของเจี๊ยบเนี่ย เวลาเจี๊ยบซื้อเข้ามานะคะ นอกจากจะต้องดูเล่มทะเบียนเล่มโอนอะไรเรียบร้อย แล้วก็ในการประดับตกแต่งรถนะคะ เพื่อออกมาให้สวยถึงมือผู้บริโภคนั้น เจี๊ยบยังเน้นเรื่องการ มีเขาเรียกว่าอะไรการันตีให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจนะคะ ซึ่งเจี๊ยบก็ใช้งานของบริษัทนี้ค่ะ เป็นของบริษัท one2car Inspection นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจับกล้องแล้วให้เห็นว่าบนโต๊ะเจี๊ยบเนี่ยมีเล่มone2car นะกี่คันนี่อ่ะโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แล้วเราจะยังไงล่ะต้อง เราจะกลับกล้องได้ไหมเนี่ย <laughs> กลับกล้องได้ไหม กลับไม่ได้อะกลับไม่ได้เหรออะ กลับไม่ได้เหรอ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จะมีเรียกว่า จะมีเอกสารเกี่ยวกับone2car Inspection เต็มโต๊ะที่ทำงานเลยนะคะ ก็คือถามว่ามันคืออะไร มันคืออะไรนะคะบางท่านอาจจะเคยเห็นจะพูดในคลิปว่า one2car Inspection คืออะไร มีความสำคัญยังไงนะคะ ในขออนุญาตอ่านให้ฟังนะinspection ของบริษัทone2car เนี่ยจะต้องซื้อเขานะ ให้เขามาตรวจรถที่เต็นท์ของเรานะคะ ให้เขามาตรวจ ให้เขาออกการันตีให้เรา ถ้ารถไม่สวยจริง มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อ ชิ้นเดียวเขาก็ไม่ผ่านให้เรานะคะ มันเป็นการรายงานผลการตรวจสอบรถยนต์ประจำคัน อย่างคันนี้เป็นรุ่น MG3 ปีสีขาวนี่จะเขียนไว้เองหน้าปกเนาะให้มันเห็นง่าย ๆนะคะ เปิดมาจะให้ลูกค้าทุกรายนะคะ ที่ซื้อรถเราไปเนี่ย ค่ะ เขาจะได้เอกสารยืนยันตัวนี้ไปก็นี่เห็นไหมคะ มันก็จะมีรูปรถนะรถ MG3 คันนี้นะคะเลขตัวรุ่นอะไรโมเดลนะคะเป็น 1.5 นะคะ ตัว D hatchback นะคะ สีขาวปีผลิต 2017 นะคะ เลขเครื่องยนต์เขียน เลขตัวถังคัสซีเขียนทะเบียนรถเขียนให้เรียบร้อยนะคะ ไมล์ที่ใช้งานวันที่one2car มาตรวจให้เรา 95,000เขียนเขียนละเอียดเลยนะคะ ที่อยู่ที่เต็นท์อะไรเป็นคนให้ตรวจเต็นท์เจออโต้นะคะ ถนนกาญจนานะคะ นี่คือหน้าแรกนี่คือ เหมือนแบบว่าลงทะเบียนว่าบัตรแล้วก็ หน้าที่สองเขาจะเป็นสำเนาทะเบียนรถนะคะ ก็จะถ่ายมาเขาจะถ่ายรถตะถังให้เห็นชัดเลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์วันที่เขาทำการตรวจนะคะ inspection ให้เรา รายการตรวจของเขาจะมีนะคะ ก็ รายการตรวจสภาพ 5 รายการแรกนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะขออนุญาตใส่แว่นนะ ค่ะ ก็จะมีนะคะ อันนี้คือไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงทำให้โครงสร้างมีปัญหาความปลอดภัยอยู่สถานะดีกู้สีเขียวสูงสุดเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงคัสซีและโครงสร้างรถ no chassis and cab structure modify นะคะ ไม่เคยประสบภัยจมน้ำนะคะ ไม่เคยประสบภัยอัคคีภัย การวินิจฉัยผ่านทาง OBD on board ก็คือจะมีตัว คอมมาจับให้เลยนะคะ ระบบไฟฟ้าเป็นไงสมบูรณ์ดีไหม สภาพรถโดยรวมนะคะ overall appearance ก็คือกูดกูดทั้งหมดเลยนะคะ สรุปได้มาว่าสภาพดีโครงสร้างไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำและไฟไหม้นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะมีสภาพที่นั่งที่ seat นะคะว่าเบาะเนี่ยเขาจะดูว่ามีสนิมเกาะไหมเลื่อนสไลด์อะไรเงี้ยปลอดภัยกับตัวลูกค้าไหมนะคะ การทำงานการปรับและการล็อกเบาะสภาพรางใต้เบาะเข็มขัดนิรภัยใช้งานกระตุกปั๊บ แอร์แบ็กไอ คือต้องล้างเวลารถเราชนเนี่ยถ้าเกิด เข็มขัดนิรภัยมันไม่ทำงานนี่เราก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะคะ แล้วก็ภายในเขาก็จะสรุปมาได้ว่าสภาพดีโครงสร้างไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำและไฟไหม้นะคะ หน้าต่อไป เขาก็จะถ่ายรูปภายในให้เราดูที่เขาตรวจมาเมื่อกี้นะว่าข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกต่อมาตรวจอีก 30 รายการก็จะมีกันชนหน้า มีชนไหมสภาพเป็นไงดี คานรับกันชนหน้าสภาพดี คานรับกันชนหน้าซ้าย มีหน้าซ้ายหน้าขวานะคะ ฝากระโปรงหน้ารถ กระจกบังลมหน้าดี หลังคาดี สภาพการทำงานหลังคาสลูปหลังคาเปิดประทุนถ้าไม่มีเขาจะเขียนว่า NA นะคะ ถ้ารุ่นไหนมีเขาก็จะเขียนว่าดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ อย่างอันนี้คือเขียวหมดคือดีหมดนะ อันนี้ประตูหน้าขวา ประตูหลังขวา ประตูเลื่อนด้านขวา บันไดชายน้ำด้านขวา คือเขาตรวจละเอียดยิบมากเลยนะ ประตูหน้าซ้าย ประตูหลังซ้าย ประตูเลื่อนด้านซ้าย บันไดซ้ายด้านหน้านะคะ ประตูท้าย ฝากระโปรงท้าย กระจกบังลมหลัง กันชนหลัง คานรับกันชนหลังขวา เนี่ยคิดดูละเอียดขนาดนี้จะว่าบางทีลูกค้ามาดูนะ ยังดูไม่ละเอียดขนาดนี้เนี่ยเขาดูทั้งใต้เบาะคนนั่งอะนะ แล้วก็อีก 30 รายการก็จะมีคานกันชนหลัง เสาโครงสร้าง เสาโครงสร้าง A เสาโครงสร้าง B ขวา เสาโครงสร้าง C ขวา เสาโครงสร้าง D ขวา เสาโครงสร้าง A ซ้าย เสาโครงสร้าง B ซ้าย เสาโครงสร้าง C ซ้าย เสาโครงสร้าง D ซ้าย ระบบบังคับเลี้ยว การทดสอบแบตเตอรี่เขาบังคับตรวจให้เราดูเลยนะคะว่า เหลือการใช้งานยังไงบ้างนะคะเขาจะเขียนเลยนี่การตรวจแบตนะคะ ว่าทั้งหมดกี่โวลต์นะคะ กี่โวลต์ เรตติ้งเท่าไหร่ current เท่าไหร่ internal resistance อีกเท่าไหร่นะคะ state of change state of health แล้วก็ status great แปลว่าดีมากนะคะ นี่เขาก็จะถ่ายมาให้ดูว่า เขาตรวจมาทั้งหมดนะคะทั้งโครงสร้าง เสาทุกเสาทุกต้นในตัวรถมันจะมีเนี่ย คือไม่มีการชนไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ นี่ภายในห้องเครื่อง แล้วก็ยาง แล้วความหนาของสีเขาเอาเครื่องมือการวัดค่าของสีค่ะแทะไปเขาเรียกว่ามันเป็นเลเซอร์นะ จิ้มไปที่ตัวรถตัวถังรถ มันจะบอกมาเลยว่าค่าสีอ่ะ เท่าไหร่นะคะเนี่ย front wing front wing ซ้ายขวานะคะ front door front door ซ้าย front door ขวา rear door ซ้าย rear door ขวาก็คือ ประตูหน้าซ้ายประตูหน้าขวาฝากระโปรงหน้าซ้ายหน้าขวาคือในหนึ่งแผ่นในประตูหนึ่งบานเขาจะแยกยิงไปทั้งหมด 3 จุด ค่าเฉลี่ยเอเวอเรสออกมาให้เรานะคะ ถ้าเกิน200ขึ้นไปเนี่ยบางทีผ้าสีหนาเขาก็จะไม่ผ่านให้นะคะเนี่ย bonnet roof boot อะไรเงี้ยเขาจะดูให้หมดนะคะ แต่รถแต่ละยี่ห้อ ผ้าสีไม่เท่ากันนะคะ มาตรฐานของการพ่นสีของยี่ห้อมาไม่เท่ากัน บางคันก็จะเคยเห็นนะบางสุดก็ 60 กว่า นี่คือไม่เคยทำสีสักชิ้น บางยี่ห้อ 90 กว่า ไม่เคยทำสีสักชิ้นนะคะ นี่ก็คือเกรดที่เขาให้ก็คือของเราได้สีเขียว คือดีทั้งหมดนะคะแล้วเขาก็จะเขียนเนี่ยสรุปการจัดสภาพรถเขาก็จะสรุปมาให้เรานะคะ มีเอกสารรับรองให้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ที่ว่าระบบที่ว่าใช้คอมพิวเตอร์จับเครื่องยนต์นะคะระบบไฟฟ้าโอเคไหมนะคะ นี่เขาก็จะเขียนเลยว่าโอเค safe ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใครตรวจนะคะเป็น MG ไหน แล้วก็ผู้รับตรวจนะคะ นี่คือรายงาน inspection ของ one2car ที่จะทำให้คุณลูกค้านะคะ มั่นใจได้ว่าซื้อรถกับเต็นท์เจออโต้นะ จะไม่รู้ว่าเต็นท์อื่นอาจจะให้บริษัทอื่นมาตรวจแต่ของเจี๊ยบเนี่ยจะใช้งานกับเขาone2car น่ะมาเป็น 10 กว่าปีแล้วตั้งแต่จะเปิดเต็นท์แรกๆนะคะ ตอนแรกเขาอาจจะยังไม่มี inspection แต่ว่าการลงโฆษณาอะไรทั้งหมดจะลงกับเขามาตลอด เพราะเขามีตัวนี้ inspection ด้วยเป็นบริษัทใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ จะว่ามันดีกว่าที่แม่ค้าจะเป็นคนพูดว่ารถฉันสวยอย่างนั้นรถฉันสวยอย่างนี้นะคะ จะก็ ยกระดับเต็นท์ตัวเองนะคะ ให้มันสู่สากลมากขึ้นนะคะ ก็เลยจ้างบริษัทone2car มาตรวจสภาพรถด้วยนะคะ นี่เต็มโต๊ะเลยรถของเราเนี่ย เราจะตรวจให้ทุกคันเลยนะคะ อย่างนี้เลยนี่เห็นไหมคะ แต่ละคันคุณลูกค้าสามารถ เห็นรายงานอย่างเงี้ยเป็นเอกสารเป็นไฟล์ได้ในเว็บไซต์one2car นะคะ แล้วเข้าไปที่เต็นท์เจออโต้นะคะ เข้าไปที่เต็นท์เจออโต้แล้วมันจะมีเขียนว่า inspection ติ๊กถูก คลิกเข้าไปดูนะคะมันจะหมดสุด19 หน้านี่แหละ เป็นไฟล์เหมือนเอกสารเป็นรูปเล่มแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยวันนี้ก็เลยมาแจ้งให้ทราบว่าเต็นท์เรานะมี inspection นะ ไม่ใช่ว่าเจ้าของเต็นท์พูดอย่างเดียวว่ารถฉันสวยรถฉันสวยนะคะ เรามีการันตีให้ด้วยนะคะ วันนี้เจ๊ก็เลยเอาเรื่อง inspection มาคุยกันเนาะวันนี้ก็รบกวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ